สวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกินพิณภูมิ วันนี้ ตอนที่หนึ่งการปลูกตาลนะครับ ตอนที่หนึ่งของเราก็จะเป็นการเพาะ นะครับ ขั้นตอนการเพาะก็ง่ายๆครับ ก็คือเอา ตาลมาเป็นลูก ภายในลูกก็จะมี เม็ดย่อยอยู่ประมาณสามเม็ดนะครับ ก็แยกออกมา แยกออกมาแล้วมาคว่ำลงเลยนะครับ คว่ำลงใต้ ต้นไม้นะครับ ตรงนี้มันจะเปียกชื้นตลอดนะครับ อันนี้ผ่านได้ผ่านไปประมาณสองเดือนก็ เริ่มงอกแล้วครับนี่ รากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ห้ามให้รากอย่างลึกไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบขุดออกมาครับ นี่รากดึงออกไม่ได้แล้วนะครับ อ่านี่ยังไม่มี งอกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกต่อนะครับ อันนี้ก็ดึงไม่ได้แสดงว่ารากไปลึก นะครับ ต้องรีบมาขุดออกนะครับ เพราะว่ารากต้นตาลมันจะไปลึกมาก เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปถ่ายให้ดูว่ามันไปลึกแค่ไหนครับหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีขุดไม่ได้เลยครับหนึ่งปี นะครับ ราก ยังไม่งอกครับ ดูสิอันนี้ราก ติดแล้ว อันนี้ติดแล้วครับเนี่ย โอเค ครับก็มีติด เยอะ ติดแล้วครับเนี่ย นี่รากมันครับมาแล้ว โอเคนี่คือการปลูก เพาะนะครับ ตาลนะครับ ไม่ยากนะครับ แต่ต้องรีบออกนะครับอย่าให้มันเกิน อย่าให้มันรากมันลึกไปเพราะว่ามันจะ มันจะแทงไปเร็วมากครับราก เดี๋ยวไปดูตอนที่สองนะครับไปปลูกกันนะครับ